โอ้โหเริ่มสุกแล้วนะ นี่ครับกุ้ง ตัวใหญ่จริงเขามีหลายชุดนะฮะ300 400 500เนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย แล้วนี่ดู หมูชิ้นใหญ่มากเลยหมูชิ้นใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วก็นี่ปลาดอลลี่นะปลาดอลลี่ แน่เดี๋ยวมากินพร้อมกันกันเลย ให้ดูน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ กินก็ต้องกินอย่างนี้นะเนี่ยเอาใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำงานน้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากกลิ่นนี่หอมหอมมากเลยครับออกเป็น เขาใช้พริกสดๆอ่ะแล้วเขาก็จะปั่นพริกสดกระเทียมสดแล้วก็มี งาใส่เข้าไปด้วยนะเดี๋ยวเปาปังปังจะกินให้ดูนะ อร่อยเต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ปลาหมึก นะ ให้ดูนะ นี่แหละ